สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อปู่บุญนำนะคะ สวัสดีนะคะแม่ๆค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ อันนี้เราก็บรรดาช้างงานนะคะ อยู่ที่ บ้านชายทุ่งนะคะ ก็จะมี พายทองเงินนะคะ พี่ป๋องพายสมนึกนะคะพายอาร์มนะคะ ก็ทีมงานทองแท้นะคะแม่ๆค่ะมีแต่ช้างพายหล่อๆเลยนะคะ ก็จะมีอีกนะคะมีอีกหลายเชือกเลยนะคะที่ น้องช้างของเราก็เตรียมแห่อีกรอบนึงนะคะแม่ๆค่ะ เตรียมแห่อีกรอบนึงนะคะ ก็จะมีอยู่ทางนี้ด้วยนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นพายหลิว พายหลิวนะคะพี่พายวันชัยนะคะ แล้วก็คุณปู่บุญนำนะคะแม่ๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพี่หลิวนะคะ แล้วก็พี่พายวันชัยนะคะคุณปู่ของเราอยู่ทางด้านโน้น นะคะคุณปู่ของเราทางด้านนี้ กำลังกินใบโพอยู่นะคะแม่ๆค่ะรอแห่อีกรอบนึงนะคะ รอบน่าจะรอบหมู่บ้านนะคะ วันนี้คุณปู่ของเราแต่งหน้านะคะแม่ๆค่ะ อันนี้ก็เตรียมแห่แล้วนะคะแม่ๆค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะเพจพ่อปู่บุญนำของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ